ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินการเผาถ่านจากเศษไม้ภายในศูนย์เรียนรู้ และนำมูลโคมาผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อใช้ลดต้นทุนภายในศูนย์การเรียนรู้ต่อไป ณ ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการติดตั้งถังเก็บน้ำ พี อี ชนิด เอริเซอร์ ขนาดความจุ สามพัน ลิตร เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค และเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ณ บ้านยางคำนุ หมู่ ห้า ตำบลดอยหาง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถยนต์สัมภาระ เครนและเรืออลูมิเนียมกู้ภัยอเนกประสงค์ สำรวจสิ่งกีดขวางในลำน้ำห้วยหลวง เพื่อเตรียมการป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัย ในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ณ ตำบลดอยกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ